ตอนที่ 8 ฉันตัดสินใจไปแล้ว พรุ่งนี้เธอพักผ่อนอยู่บ้านเถอะนะ เดี๋ยว ตอนนี้แกพอใจแล้วหรือยัง พอใจมากๆเลยครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าคุณยาย เท่านี้ผลงานนี้ก็ตกเป็นของผมไม่ใช่ชูหญิงเชียแล้วนะครับ ลองคิดดูสิครับ ชูหญิงเชียเป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าเธอมีอำนาจมากขึ้นแล้วก็ ไม่ใช่ว่าสมบัติทั้งหมดของตระกูลชูเราจะตกไปยังสามีของเธอที่ชื่อหานสานเฉียงนั่นหรอครับ คิดดูสิ ที่ผมทำทั้งหมดนี่ก็เพื่อตระกูลชูเลยนะครับ พอเถอะไม่ต้องพูดอะไรโลกสวยอีกแล้ว แกน่ะ คิดอย่างรอบคอบแล้วงั้นหรือ นอกจากนี้อย่ามาทำอะไรออกหน้าออกตาอีกล่ะ ฉันตามล้างตามเช็ดไม่ไหวหรอกนะ เข้าใจแล้วครับคุณยาย ต่อไปผมจะทำอะไรระวังตัวมากขึ้นครับ เอาละ ฉันพักผ่อนพอแล้ว กลับไปได้แล้วไฮเฉิง กลับไปแล้วไปเตรียมตัวสำหรับการเจรจาธุรกิจในวันพรุ่งนี้ให้ดีล่ะ จำไว้ว่างานนี้จะล้มเหลวไม่ได้เด็ดขาด เข้าใจแล้วครับคุณยาย การเจรจาครั้งนี้ความรับผิดชอบของหญิงเชียไม่ใช่เหรอ แล้วคุณยายจะให้ชูไฮเฉาเข้ามารับผิดชอบแทนลูกได้ยังไงกัน คุณไม่บอกให้คุณยายเปลี่ยนให้หญิงเชียกลับมารับผิดชอบงานนี้ต่อไปเดี๋ยวนี้เลยล่ะ นี่เป็นการตัดสินใจของคุณแม่นะ จะให้ฉันทำยังไงเล่า ทำไมฉันถึงได้มาแต่งงานกับคนอย่างคุณกันเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ หญิงเชีย เธอโอเคไหม ฉันไม่เป็นไร ฉันชินกับเรื่องนี้แล้วล่ะ ไม่ต้องกลัวนะ เธอมั่นใจได้เลย จะไม่มีใครได้รับผิดชอบโครงการนี้นอกจากเธออย่างแน่นอน บอสมีคำสั่งอะไรเพิ่มเติมงั้นหรอครับ พรุ่งนี้การเจรจาธุรกิจกับตระกูลชูมีการเปลี่ยนแปลง ไอเวรชูไฮเฉา มันจะรับผิดชอบแทน นายคงรู้สินะว่าต้องทำยังไง วันต่อมา ชั้นหนึ่งบริษัทก่อสร้างตระกูลชู สวัสดีครับ ผู้จัดการจง ผมชื่อว่าชูไฮเฉา เป็นผู้รับผิดชอบในโครงการนี้ครับ คุณชูหญิงเชียอยู่ที่ไหน คือว่าเธอป่วยนะครับ ต่อจากนี้ผมจะเป็นคนรับผิดชอบแทนเธอในอนาคตด้วยครับ ถ้างั้นเอาไว้ค่อยมาเจรจากันหลังที่คุณชูหญิงเชียฟื้นตัวแล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนผู้จัดการ อย่าเพิ่งไปครับ ความสามารถของผมสูงกว่าซูหญิงเซียอีกนะครับ คุณมั่นใจในฝีมือของผมได้เลย ฉันไม่อยากฟังคำอธิบายอะไรทั้งสิ้น มีหลายคนที่ต้องการจะร่วมมือกับบริษัทของเรา เนื่องจากตระกูลชูมาทำแบบนี้กับเรา เราคงต้องทำการพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะ ขอตัวก่อน เดี๋ยวครับผู้จัดการจง อะไรนะ ผู้จัดการจงบอกว่าจะพิจารณาใหม่งั้นเหรอ นี่แกไปทำอะไรให้พวกเขาไม่พอใจกันล่ะเนี่ย คุณยายผมเปล่าทำอะไรนะ เขาเดินจากไปหลังจากที่เขาไม่ได้พบกับชูหญิงเชียครับ เราได้เซ็นสัญญาแล้ว เราจะต้องกลัวอะไรอีกล่ะครับ นี่แกไม่รู้งั้นเหรอ ว่าใครอยู่เบื้องหลังของบริษัทเวกวอเตอร์น่ะ พวกเขาคือตระกูลหานเชียวนะ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ทำตามสัญญา เราก็ทำอะไรกับพวกเขาไม่ได้หรอกนะ บ้าเอ้ย ฉันไม่สนใจ ชูไฮเฉา แกจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่แกทำลงไป แกจะทำไงก็ได้ให้เราได้รับผิดชอบโครงการนี้ ไม่งั้นแกเจอดีแน่ ชูไฮเฉา หญิงเชียมาที่บริษัทเดี๋ยวนี้ ซูหญิงเชียไม่สบาย หานสานเฉียน ฉันโทรหาชูหญิงเชีย ไอ้ขยะอย่างแกอย่ามายุ่ง เฮ้ เฮ้ ไอ้ขยะแกกล้าวางสายฉันงั้นเหรอ ไอ้หานสานเฉียน แกเจอดีแน่ มาเร็วจริงๆแฮะ ไอ้ขยะหานซานเฉียน แกกล้าตัดสายโทรศัพท์ฉันอย่างนั้นเหรอ เวรเอ้ย เสียงดังจัง เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ไม่มีอะไร ไห่เฉาเขามาหาเธอน่ะ หานสานเฉียน แกกล้าทำร้ายฉันอย่างนั้นเหรอ แกรู้ผลของการเจรจาความร่วมมือแล้วใช่ไหม ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับแกทั้งนั้น คุณยายตัดสินใจเปลี่ยนแกให้รับผิดชอบแทนเองนี่ ถ้าแกมีปัญหาอะไรก็ไปคุยกับคุณยายเอาเองสิ